สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรลัคนามังกรนะครับดวงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็เกี่ยวกับความรัก ความสัมพันธ์นะครับซึ่งเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับอะไรที่เป็นคำพยากรณ์ดีๆนะครับก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปอะไรที่ผิดพลาดมานะครับก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีธนูขอไปครับในราศีมังกร ราศีมังกรนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับส่วนท่านที่ทราบเวลาเกิดนะครับท่านก็สามารถเช็คออกมา ได้นะครับว่าท่านนั้นเป็นชาวราศีเป็นชาวลัคนาอะไรนะครับก็สามารถดูประกอบได้ทั้งที่เป็น ลัคนาและก็ทั้งราศีของท่านนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถทราบ ลัคนาได้นะครับก็ให้รับฟังรับชมที่เป็นจาตาม ราศีของท่านนะครับว่าท่านเกิดในวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็มาตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาลเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงนะครับได้ส่งพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีพอได้รู้แนวทางให้กับชาวมังกร นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็ตามนะครับในเรื่อง การงานการเงินเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้ ขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังของมีนาคมนี้ขอ ไพ่ใบแรก ราชินีถือไม้เท้านะครับ ก็การงานธุรกิจของท่านได้รับการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพนะครับก็ทำให้ ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรเข้ามาจุกจิกก็ตามนะครับในช่วงนี้ท่านก็สามารถแก้ไขเบ็ดเสร็จได้รวดเร็วนะครับแต่ก็สามารถบริหารจัดการสู่ความเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหายุ่งยากแค่ไหนจุกจิกแค่ไหนนะครับท่านจะไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาคาราคาซังนะครับก็จะมีการทุ่มเทแก้ไขนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นเดวิลนะครับที่มีการใส่ใจคลั่งไคล้กับการดูแลการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะ บริหารจัดการการงานธุรกิจแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็บริหารให้เติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับและก็อะไรที่เป็นสภาวะปัญหานะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับจะได้รับการ เคลียร์ให้สงบ เสร็จสิ้นลงด้วยความราบคาบในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ฟื้นฟูสู่ความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาก่อนหน้านี้หรือจะเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็ตามนะครับท่านก็สามารถบริหารจัดการดูแลให้สงบราบเรียบเรียบร้อยปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับ และก็ เกิดจากดุลยพินิจ คิดไตร่ตรองพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับซึ่งอาจจะสภาวะทางสังคม ในช่วงดังกล่าวนี้นะครับที่อาจจะมีเป้าหมาย ส่งผลมาที่อยากให้มีกระทบกระเทือน ในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจของชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็ได้นะครับแต่ท่านก็จะรู้จักใช้ความนิ่งนะครับหลังจากที่อะไรได้รับการเคลียร์สงบ ปลอดภัยหรืออะไรที่จะพุ่งเป้ามานะครับท่านก็มีการป้องกันด้วยการพิจารณา อย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยความไตร่ตรองนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นป้องกัน ไม่ให้สภาวะอะไรก็ตามที่จะเข้ามากระทบกระเทือนนั้นได้ระคาย ผิวในการงานในธุรกิจของท่านแต่อย่างใดนะครับการเตรียมการในการโครงการ ใหม่ๆนะครับที่จะเริ่มต้นหรือใครที่จะเริ่มต้นในการทำธุรกิจอะไรนะครับก็จะอยู่ในช่วงของการวางแผนเตรียมการเตรียมบุคลากรรอในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนมาเกื้อกูลบางท่านก็จะได้รับ ผู้ที่เข้ามาเป็นร่วมหุ้นลงทุนนะครับอาจจะเป็นคนในเครือญาตินะครับใน วงศาคณาญาติญาติพี่น้องนะครับที่เข้ามาอาจจะเป็นพ่อแม่หรือญาติ ใน ครอบครัวของท่านนะครับที่อาจจะเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ยกระดับความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับกับการเริ่มต้นก็ได้มีโอกาสนะครับในการที่จะเจริญเติบโตต่อไปที่จะไปสู่เป้าหมายของความ รุ่งเรืองนะครับการเริ่มต้นนี้ก็ได้รับพลังที่ดีนะครับสนับสนุนลูกน้องที่ได้เข้ามา ที่รับเข้ามานั้นนะครับก็เป็นลูกน้องที่มีคุณภาพนะครับพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะดูแลการงานธุรกิจด้วยความใส่ใจให้ความร่วมมือในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั้นยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็ ช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นอริศัตรูสำคัญสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับอาจจะด้วย มากมายกับหน้าที่การงานที่มีเข้ามานะครับบางคนที่หลังจากก่อนหน้านี้มีปัญหา แล้วก็ทำให้การงานไม่มากเท่าที่ควรนะครับแต่หลังจากสภาวะ ปัญหาต่างๆได้รับการเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเส้นทางของ ที่ดึงดูดในเรื่องของออเดอร์เข้ามามากมายนะครับแต่เกี่ยวกับการให้บริการนะครับก็มี มาใช้บริการมากมายนะครับก็ทำให้ท่านนั้นต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนั่นเองนะครับเรียกว่า สิ่งที่ทำให้ท่าน ต้องตะลุยก็เป็น อาริให้กับท่านนะครับให้ใช้อาเสียหยาดเหงื่อแรงงานมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เสียหยาดเหงื่อได้เงินได้ผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีดีกว่าเสียน้ำตาที่ไม่มีหน้าที่ไม่มีงานไม่มีออเดอร์อะไรเข้ามานะครับแล้วก็ชีวิตของท่านก็จะเจริญสดใสรุ่งเรืองนะครับด้วยความเป็น The Sun นะครับ ที่จะทำให้ท่านได้รับผลตอบแทนผลประโยชน์เข้ามามากมายกับความสำเร็จความเจริญเติบโตรุ่งเรืองของท่านนะครับสู่ดินแดนของ ความเติบโตพัฒนาในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองที่เกิดจากท่านนั้นมีศักยภาพนะครับในการที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วและก็ใช้ความใส่ใจในการพินิจพิเคราะห์ใช้ความนิ่งในการพิจารณานะครับแม้จะมีคู่แข่งทางเชิงธุรกิจทางตลาดมากมายก็ตามนะครับแต่ท่านรู้จักใช้ความสงบนิ่งในการที่จะพิจารณา ป้องกันให้มีความปลอดภัยแล้วก็บริหารการงานธุรกิจพัฒนาเติบโตหุ้นส่วนก็เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับเพศตรงข้ามก็ให้พลังในการที่จะสนับสนุนความเติบโตหรือใครที่มีคู่รักคู่ครองคู่ชีวิตนะครับก็เป็นพลังที่ดีนะครับที่มีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีมาเป็นพลังสนับสนุนนะครับมาเกื้อกูล ให้มีโชคชะตาวาสนาไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะมีสภาวะของการตัดสินใจด้วยในช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะเป็นการทำธุรกิจในต่างประเทศก็ได้นะครับซึ่งอาจจะมีการตัดสินใจว่าจะทำในประเทศหรือต่างประเทศได้ด้วยนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างหุ้นส่วนด้วยที่จะเข้ามานะครับในการที่จะลงทุนเพราะว่า The Lover ขึ้นมา การตัดสินใจนะครับที่อยู่ในถิ่นแดนไกลนะครับจึงอาจจะเกี่ยวข้องอาจจะหมายถึงในสถานที่ที่อาจจะต่างจังหวัดก็ได้หรือไม่ก็ต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับกับการ ทำโครงการใหม่นี้ที่จะมีเข้ามานะครับ และก็ไพ่ 5ไม้เท้านะครับในเรือนของ สุภานะครับสิ่งที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองไป ในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนั้นนะครับอาจจะด้วยมีบางอย่างนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้เป็น ปัญหาต้องรับมือในการสกัดกั้นอุปสรรคปัญหาต่างๆนี้อาจจะต้องต่อสู้พอสมควรนะครับในการที่จะพยายามทำความเข้าใจ กับสถานการณ์ต่างๆนะครับซึ่งอาจจะด้วยเจอกับปัญหา ที่เป็นตัว ทำให้การเติบโตนั้น ล่าช้านะครับก็คือในเรื่องของความย้อนแย้งหรือในเรื่องของการที่มีความคิดเห็นต่างหรือในเรื่องของไม่ได้รับแรงสนับสนุนในความคิดเห็นสักเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ท่านจะ มีการ พัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่จะเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจในทิศทางที่ดีต่อกันนะครับเรียกว่า แม้จะมีปัญหาเข้ามาท่านต้องรับมือก็ตามในช่วงนี้นะครับที่จะมาเป็นตัวสกัดกั้นในการที่จะไปสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนั้นนะครับด้วยความเป็นราชินีถือไม้เท้านะครับท่านก็จะแก้ไขปัญหานั้นได้รวดเร็วได้เบ็ดเสร็จนะครับและก็พร้อมที่จะบริหารสู่ความสำเร็จในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองนะครับแล้วก็บ่งบอกถึง ไป9เหรียญนะครับที่จะส่งบ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จในทุกรูปแบบในทุกเส้นสายอาชีพของท่านนะครับที่จะมีความสำเร็จและก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ที่จะกอบโกยต่อไปนั่นเองนะครับที่ทำให้ท่านนั้นมีผลตอบรับตอบแทนด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ไปสู่เส้นทางของความร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับการออกจากสภาวะอะไรที่ไม่เติมเต็มนะครับแล้วก็ทำให้ท่านมีโชคลาภเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับกับความสำเร็จก็เรียกว่า ถ้าก่อนหน้านี้นะครับอะไรที่ไม่ค่อย สมหวังสักเท่าไหร่กับการได้รับความสำเร็จนะครับต่อจากนี้ไปท่านก็จะออกจากดินแดนนั้นนะครับจากสภาวะนั้นข้าไปสู่ดินแดนของความรุ่งเรืองนะครับที่จะไปทำให้ชีวิตความเจริญเติบโตของท่านนั้น การงานธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จที่จะส่งผลการกอบโกยผล ประโยชน์เข้ามามากมายนะครับก็ไปสู่ดินแดนของความรุ่งเรืองเข้ามาแทนที่นะครับโดยความเป็นเดอะซันนะครับที่ท่านจะเติบโตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในความสำเร็จแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะมีในช่วงนี้ ที่อาจจะเข้ามากระทบกระเทือนได้ด้วยที่อาจจะกระทบสมเสี่ยงไปถึงในเรื่องของทำให้เกิดความเสียหายได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้บางอย่างอาจจะเป็นบางสถานการณ์นะครับที่เข้ามาไม่สมหวังสมปรารถนาหรือ มีปัญหา ที่เกิดขึ้นระหว่าง คนในที่ทำงานนะครับมีการปิดใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับการแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็ทำให้เสียความรู้สึกนะครับคนหนึ่งคิดเห็นไปอย่างหนึ่งรวมกลุ่มอีกแบบหนึ่งแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ไปรวมกลุ่มกันอีกแบบหนึ่งที่มีความเห็นแตกต่างอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเรียกว่าการ ความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายออกไปแล้วก็มีการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าอะไรนี่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะอาจจะเป็นผลกระทบ ในความแข็งแรงแข็งแกร่งกระทบในความเติบโตได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องอาศัยในเรื่องของความปรองดองในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับที่จะให้การร่วมแรงร่วมใจของบุคลากรในองค์กรหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นที่ให้เข้าใจซึ่งกันและกันให้ทุกอย่างเป็นปัญหาได้รับการคลี่คลายให้มีความสงบก็อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของหลักธรรมะเข้ามาพรหมวิหารสี่นะครับที่ขาดไม่ได้ที่จะต้องนำมาใช้ บริหารจัดการนะครับก็ทำให้การงานที่มีความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจจากผู้อื่นนั้นจะได้รับผสมกลมเกลียวกันไปทิศทางที่ดีและไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จรุ่งเรืองนั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่เก้าถ้วยนะครับจะจงบ่งบอกถึง ความสำเร็จรุ่งเรืองที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่บางสถานการณ์นั้นเราก็ต้องรู้จักปฏิบัติรู้จักปกครองรู้จักบริหารนำหลักธรรมะมาใช้นะครับเพื่อให้มีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นออกจากสภาวะของความแตกแยกนะครับก็จะทำให้มีความรักสามัคคีกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีนะครับโดยความเป็น The Lover นะครับก็จะมีความสมานสามัคคีนะครับที่จะทำให้มองใจมองตาก็รู้ใจกันที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของการเจริญเติบโตในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงนี้นะครับแม้จะมีปัญหาเข้ามามากมายนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ตามที่มีปัญหาหรือจะเข้ามาในช่วงนี้ก็ตามนะครับแต่ด้วยความใช้ความนิ่งในการพิจารณานะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีศักยภาพในการแก้ปัญหาต่างๆที่มีคุณภาพนะครับก็จะทำให้ท่านแก้ไขออกจากสภาวะปัญหาต่างๆที่ไม่ตอบโจทย์ไม่เติมเต็มหรือปัญหาที่ยุ่งยากทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็ไปสู่การเจริญเติบโตงอกงามในทิศทางที่ดีนะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ของกอบโกยด้วยความเป็นก้าวเหรียญนะครับแล้วก็ชีวิตก็จะสดใสรุ่งเรืองด้วยความเป็นเดอะซันนะครับด้วยความอยู่ด้วยความเจริญงอกงามมั่งมีสีสุขนั่นเองนะครับในเส้นทางการเงินในช่วงนี้นะครับของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับ ท่านก็ จะสร้างจากรายรับรายได้ก็มามากมายหลากหลายนะครับในช่วงนี้บางคนก็มีเส้นทางทางการเงิน ที่หลายๆเส้นทางนะครับด้วยความเป็นเก้าเหรียญนะครับที่ท่านมีงานเยอะงานมากมาย บางคนก็แม้จะมีงานเดียวก็ตามนะครับแต่ก็มีออเดอร์เข้ามามากมายที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาเยอะหรือบางคนก็มีหลายๆ กระแหนงนะครับหลายๆสาขาหรือหลายๆอาชีพบางคนก็ควบตำแหน่งอะไรด้วยได้ด้วยนะครับที่จะมีรายได้ได้รับเข้ามาหลายๆช่องทางก็เป็นโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มนะครับทำให้ชีวิตของท่านช่วงนี้ถ้าใครมีคู่รักคู่ครองอยู่ด้วยนะครับก็เป็นทั้งสองฝ่ายนะครับที่มีเส้นทางทางการเงินด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่พัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความเป็นเดอะซันที่เงินทองมาจากในเรื่องของความสำเร็จการงานธุรกิจแล้วก็อาจจะมาในเรื่องของการเสี่ยงดวง ให้มีโชคมีลาภนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่า โชคลาภที่จะเกิดขึ้นจาก ที่เกี่ยวข้องกับคู่รักคู่สัมพันธ์ก็ได้นะครับที่มาด้วยบุญวาสนาเกื้อกูลเกื้อหนุนกันให้มีโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือไม่บางท่านก็อาจจะโชคลาภที่มาจากหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามก็ได้นะครับที่จะเข้ามาเกื้อกูลมาเป็นพลังดวงที่ทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์เข้ามากับการมีโชคมีลาภแบบเสียงดวงพลุกๆเข้ามานะครับ หรือบางคนทางการเงินที่อาจจะมาจากที่นอกเหนือจากการมีโชคลาภนอกเหนือจากความสำเร็จแล้วบางทีก็จะมีบุคคลนะครับที่บางทีก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่ มีความพึงพอใจสนิทสนมกับท่านนะครับมีความเคารพนับถืออะไรกันที่อาจจะเป็นฝ่ายเกี่ยวกับ ทางฝ่ายของคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับที่อาจจะเดินทางมาเยี่ยมมาเยียนนะครับที่แวะมาแล้วก็นำสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มเกี่ยวกับการเงินหรือในเรื่องเกี่ยวกับดีๆเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรต่างๆเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับ แต่เมื่อเส้นทางการเงินเข้ามาด้วยความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับถ้าใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้ท่านจะได้รับการเยียวยาสู่ความเติบโตทางการเงินในทิศทางที่ดีเจริญงอกงามมากยิ่งขึ้นยกระดับความเติบโตทางการเงินแต่ต้องระมัดระวังด้วย ที่สามดาบขึ้นมานะครับแม้จะเป็นไพ่แต่สำรับแต่อยู่ในเรือนของวินาศที่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบได้หรืออาจจะเจอกับมิจฉาชีพอะไรในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเสียเงินเสียผลประโยชน์ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นท่านต้องรอบคอบด้วยความใส่ใจนะครับก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะครับก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ The Lover นะครับการตัดสินใจ ที่ท่านต้องตัดสินใจด้วยดุลยพินิจที่พินิจพิเคราะห์ด้วยสีดาบนะครับไม่ควรที่จะผลีผลามในการที่จะตัดสินใจอะไรออกไปง่ายๆในสภาวะทางการเงินนะครับเพราะอาจจะทำให้ท่านนั้นสุ่มเสี่ยงเสียผลประโยชน์ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกกอบโกยเงินทองทรัพย์สินออกไปได้เช่นกันนะครับถ้าท่านไม่ระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น ปลอดภัยทางการเงินได้ในทิศทางที่ดีถ้าท่านใส่ใจในรายละเอียดต่างๆก่อนที่จะตัดสินใจอะไรออกไปนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับคนที่โสดนะครับก็มีทั้งยังอยู่กับความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่บางคนก็เอาเวลาไปทุ่มเทกับการบริหารจัดการการงานธุรกิจในการสร้างฐานะให้มีความมั่นคงรุ่งเรืองเติบโตมากยิ่งขึ้นหรือบางคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับแม้จะอยู่ลำพังก็ตามมีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีกินอิ่มนอนหลับสุขสบายก็อยู่แบบโสดๆอย่างมีคุณค่านะครับก็ไม่โหยหาในสถานการณ์ความรักอยู่อย่างเป็นโสดมีความสุขอบอุ่น ส่วนบางคนก็มีโอกาสพบรักที่ดีๆนะครับที่มีการพัฒนาเติบโตต่อไปแม้จะมีหน้าที่การงานมากก็อาจจะมีจากเส้นสายการงานนะครับดึงดูดให้มาได้พบได้เจอได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือบางคนนะครับถูกญาติ แนะนำให้พบได้รู้จักที่อาจจะเป็นญาติต่างเกี่ยวดองอะไรที่เป็น ถูกแนะนำโอกาสดีๆเข้ามาให้เกิดความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับหรือบางคนก็พบกันต่างโลกสื่อสารออนไลน์ในช่วงนี้นะครับที่จะมีเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ที่จะปลูกสมัครรักใคร่เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะของความเป็นโสดได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจนะครับแม้จะมีหน้าที่การงานมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจให้แก้ไขให้รับมือมากมายก็ตามนะครับแต่ก็พร้อมที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ให้มีการพัฒนาเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับถ้าว่าก่อนหน้านี้ในความรักความสัมพันธ์มีอะไรที่เป็นสภาวะ ที่มากระทบกระเทือนในทางลบนะครับก็จะมีการ เคลียร์ให้สงบได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มองเป้าหมายในอนาคตร่วมกันนะครับที่จะให้มีความเติบโตมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับไปเดอะซันขึ้นมาในเรือนของปัตตานีนะครับก็คือการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ออกจากสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ไปสู่ การเติบโตในความผูกพันอย่างต่อเนื่องที่มั่นคงอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีที่จะมาเป็นคู่รักคู่ที่ดูแลด้วยความอบอุ่นด้วยความรู้สึกที่ดีๆซึ่งกันและกันออกจากสภาวะอะไรที่เป็นความขัดแย้งนะครับ ก็บางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการที่จะมีทายาทมีการตั้งครรภ์อะไรเข้ามา ได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือใน ภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเรื่องการงานการเงินและก็ความสัมพันธ์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมมีนาคมนี้นะครับขออภัยครับ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านนะครับ มีความเจริญเติบโตมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับมีรักที่อบอุ่นมีครอบครัวที่มีความสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ